บ้านตำรวจภูธรภาคแปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี จะนำเสนอการถนอมอาหาร ซึ่งสามารถนำไปใช้บริโภคในครัวเรือน หรือหากมีช่องทางก็สามารถนำไปจำหน่าย เป็นสินค้าเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวได้ด้วยค่ะ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้ คือไข่เค็มไชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาคแปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้เราจะนำเสนอทำไข่เค็มไชยา เชิญตามเรามาค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะ วัสดุที่เราจะใช้ในวันนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ไข่เป็ด เราเลือกสรรใช้ไข่เป็ดเบอร์หนึ่งนะคะ ค่ะพี่ปู ขั้นตอนเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกค่ะนำดินจอมปลวกบดละเอียด ลงมาผสมในอ่างค่ะ หลังจากนั้นผสมเกลือลงไปค่ะ
พี่ปูคะ ดินเนี่ยเราต้องใช้ดินจอมปลวกอย่างเดียว ต้องเป็นลักษณะดินแบบไหนคะ และต้องใช้ทั้งหมดกี่กรัมคะ
ใช้ดินจอมปลวกบดละเอียดค่ะ ทั้งหมดหนึ่งกิโลครึ่ง ต่อเกลือครึ่งกิโลค่ะ
และไข่เราจะใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ไข่ใช้อยู่ประมาณสิบห้าฟองค่ะ หลังจากนั้น เคล้าผสมกันให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่านี้เราจะใช้เยอะไหมคะ
ใช้ไม่เยอะค่ะ ดูประมาณให้ดินค่ะใส่ได้เลยค่ะ
เทได้เลยใช่ไหมคะ โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เนื้อดินจะได้แบบนี้ พี่ปูหยิบขึ้นมาให้ดูนิดนึงค่ะ นะคะ ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปพอกค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราได้ทำคลุกดินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่พรคะ ทำไงต่อไปคะ ขั้นตอน
แล้วก็เอาไข่มาพอกดินนะคะ
วิธีการพอกนะคะ
ค่ะ
จะพอกยังไงคะ ต้องหนาไหม
ก็พอประมาณนะคะ
ให้ให้เห็นนิดนึงนะคะ
พอกให้พอประมาณ
ว่าเราพอกยังไง เราต้องพอกไข่เนี่ยให้ทั่วหมดนะคะ
ต้องให้ ให้ทั่วจากทั้งลูกอะค่ะ
หนามากไหมคะ
ก็พอประมาณไม่ไม่หนาเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เอามาคลุกกับแกลบค่ะ
คลุกกับแกะนะคะ วิธีการคลุก
ค่ะ
พี่ปอนต้องคลุกให้จนทั่วไหมคะ
ค่ะทั่วค่ะ
อ่า
ให้ทั่วค่ะ
คลุกทั่วนะคะ แล้ว นี่นะคะ
อยากจะคลุกแบบนี้ เสร็จแล้วก็เก็บใส่ภาชนะได้ค่ะ
ภาชนะที่ใส่เนี่ยจำเป็นไหมคะต้องไปเก็บไว้ในที่รับลมคมในหรือว่าเอาวางไว้ง่ายๆก็ได้
ไม่ ไม่ต้องค่ะ เก็บไว้แบบง่ายๆค่ะ
อ่าวันนี้พี่พรเอาเป็นกล่องพลาสติกมานะคะพี่พรทำให้อีกสักสองลูกสิคะน้องๆเขาจะได้เห็นกันนะคะมันเป็นวิธีกรรมที่ไม่ได้ยากเลยนะคะดินปวกเนี่ยนะคะไปผสมเกลือผสมน้ำให้ได้ที่ของมันเสร็จแล้วก็เอามาพอกกับไข่นะคะแล้วก็นำไปพอกกับแกะแล้วก็เอาไปเก็บนะคะ
ค่ะ ก็มาคลุกกับแกลบ
คลุกกับแกะเห็นไหมคะ
นี่ค่ะ
ง่ายๆ
ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บ
เสร็จขั้นตอนแล้วนะคะค่ะเรามาดูกันนะคะหลังจากที่เราทำไข่เค็มแล้วก็บรรจุภัณฑ์เก็บไว้แล้วเนี่ยพี่พี่นันคะ
ค่ะ
ไข่เค็มเนี่ยเราจะเก็บไว้สักกี่วันคะในกล่องเนี้ย
ประมาณเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวัน
ค่ะ
เจ็ดวันนี้เราจะได้อะไรคะ
เราก็จะได้นำมาทำไข่ดาวได้ค่ะเนี้ยค่ะ
อ่านี่นี่อันนี้เราเอาออกมานะคะ
ใช่ค่ะ
จากที่เราทำแล้วเจ็ดวันล่วงหน้าก่อนที่เราจะมาสาธิตนะคะเราก็ได้ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอาจารย์นันตอกนิดนึงให้ดูว่าไข่เค็มจะเป็นแบบไหนนะคะ
อันนี้ไข่ที่ว่าพอกไว้เจ็ดวันแล้วนะคะ
ยกได้เอง
ก็จะได้ไข่ที่มีสีอ่าไข่แดงเป็นก้อนแข็งนะคะ
สวยมากนะคะเจ็ดวันแล้วเนี่ยไข่ไข่เค็มเนี่ยออกมาเป็นอ่าเป็นไข่ดาวได้นะคะเออได้ได้ข่าวว่าสามารถนำไปทำขนมได้ด้วยใช่ไหมคะพี่นัน
ใช่ค่ะ
ทำยังไงคะ
อ่าเอาไปทำไข่เค็มหวานค่ะ
อืม
ซึ่งเป็น
ส่วนผสมของมันมีอะไรบ้างคะไข่เค็มหวานเนี่ย
ก็จะมีไข่ไข่ที่ว่าทำไปเจ็ดวันแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ไข่ที่แข็งแบบนี้แล้วเรามาทำเป็นไข่ดาว เป็นไข่ดาวแล้วก็ไข่ต้มหวานนะคะ
อืมไข่ต้มหวานนี่คือเหมือนไข่บัวลอย
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนบัวลอยค่ะ
บัวลอยหวาน อ๋อนะคะอันนี้ confirm confirm นะคะว่าไข่หวานเนี่ยอร่อยมากๆโดยใช้ไข่เค็มทำแต่จะต้องไม่เกินเจ็ดวันนะคะส่วนไข่อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเก็บไว้เนี่ยถ้าเราจะเป็นทำไข่ต้มหรือไข่ดาวกินเนี่ยไข่ดาวเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะนอกจากไข่หวานแล้ว
ก็เจ็ดเจ็ดถึงสิบวันได้ค่ะ
เจ็ดถึงสิบวัน
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นไข่ต้มค่ะ เรามาต้มได้ค่ะ อันนี้ค่ะ อย่างอย่างตัวนี้นะคะ อันนี้คือไข่ที่หลังจากสิบห้าวันแล้วนะคะ เราก็จะได้ไข่ประมาณนี้ค่ะ
สวยมากยังเยิ้มอยู่เลยนะคะ
สีสวยเป็นสีส้มค่ะ
ค่ะกรรมกรรมวิธีของการทำไข่เค็มนี่ไม่ได้ยากนะคะแล้วเป็นกรรมวิธีของโบราณของไชยาเลยที่เขาทำกันมานะคะโดยการพอกด้วยดินจอมปลวกนะคะแล้วพอกด้วยแกะนะคะออกมาเนี่ยสามารถทำรูปแบบอาหารได้เยอะนะคะทำเป็นขนมทำเป็นไข่ดาวส่วนไข่เค็มอันนี้ก็เอาไปยำได้นะคะอร่อยนะคะอร่อยมากๆขอ confirm ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การนำเสนอวันนี้ วิธีการทำไข่เค็มไชยาไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ถ้าใครจะทำแล้วหาดินจอมปลวกไม่ได้ แกะไม่ได้นะคะ โทรหาพี่ปู พี่นันตามเบอร์นี้นะคะ เราจะติดต่อกลับไป ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชม กดไลค์กดแชร์ confirm ค่ะ
เราทำได้ คุณก็ทำได้ ไม่ยาก แค่ลงมือทำค่ะ รักษาสุขภาพกายและสุขภาพใจไว้ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดี จากชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาคแปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี สวัสดีค่ะ